สวัสดีครับ มื้อนี้นายฮ้อยแม่งพามาเบิ่งวัวฝูงอีกเด้อครับ ว่าสิซื้อเหมาเพิ่น กำลังคุยราคากับเจ้าของเพิ่นอยู่ว่า สิได้กันบ่ ว่าราคาสิได้จักประมาณจักคะแนนคะแนนคุยกันอยู่ คุยกับเจ้าของเพิ่นอยู่ที่ว่าสิตกลงกัน นับเช็คนับงัวบ้างพร้อมครับว่างัวประมาณจักโตถามเพิ่นว่า มีแม่งัวจักโต มีแม่ลูกจัก มีแม่ลูกจักโต มีผู้มี งัวตะกองัวงัวเปียวบ่ กำลังสิไล่ราคากันเบิ่งครับว่าสิได้กันบ่ นายฮ้อยแม่งกำลัง ย่างเลาะเบิ่งอยู่ครับว่า สิได้ราคากันบ่เดี๋ยวนับนับงัวเสร็จเดี๋ยวก็สิมาคุยกับเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาหลายปานใด ตอนนี้ก็คุยกับเจ้าของวัวเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ เป็นผลสำเร็จครับผม นัดมือ นัดมือจับครับว่าที่สะดวกมาเจ้าของเพิ่นสะดวกมื้อใด สิได้มื้อใดนัดเวลาจับกันว่า ได้มาจับกันเรียบร้อยแล้วครับผลเป็นผลสำเร็จครับตกลงกันแล้ว เป็นแม่วัว ลูกผสมบราห์มันนะครับ มีทั้งแม่ลูกมีทั้ง งัวเดียว ทั้งตัวผู้กับตัวผู้ประมาณสามจักสามสี่ตัวนี่นะครับแม่ลูกก็ลูกกำลังเกิดใหม่ประมาณจัก สองเดือนสามเดือนนี่ประมาณจักเจ็ดแปดแม่นี่นะครับ สวยอยู่งัวเพิ่นเลี้ยงดีครับงัวเพิ่นตกประมาณยี่สิบกว่าตัว นายฮ้อยแม่งก็ตกลง กับเพิ่นว่าเหมาเอาหมดแล้วครับชุดเนี่ย งัวเพิ่นสวยอยู่ครับเพิ่นเลี้ยงดีครับชุดชุดเนี่ยพอพอพอได้อยู่ลูกผสม บราห์มันเฮาแล้วครับกลายเป็นบราห์มันหลายแล้วครับ ตกลงกันเรียบร้อยครับกานายฮ้อยแม่งก็กลับมาซื้อวัวลูกผสมนะครับชาโลเล่เขาเอิ้นว่าเล่นมครับกับงัวนม งัวที่เพิ่นว่าคัดออกแล้วนมมันหมดครับรีดรีดนมบ่ได้แล้ว นายฮ้อยแม่งก็ซื้อมาเก็บไว้ครับ ตัวผสมบ่ติดก็มีก็ ลองเอาตัวผู้มาทับเบิ่งตัวใดมันติด คันตัวผสมติดก็รอให้มันได้ ท้องหลายๆเดือนก็เพิ่นก็รอสิให้มันคลอดแล้วก็ไปรีดนมอีกครับ มื้อนี้ก็มืดอีกคือเก่าครับ จับจนมืดจนค่ำมื้อนี้ก็ได้ วนมาเลาะหาจับงัวนมจนมืดได้มื้อนี้ เขาซื้อก็เขาขายก็ต้องซื้อครับ เอาลงมาผสมกัน มื้อนี้ก็จับงัวนมก็ตกประมาณจักตกสิบโตมั้งครับมื้อนี้ งัวไทยก็จับเข้ามาเรื่อยงัวฝูงก็รอนัดเพิ่นมื้อจับอยู่จักสองสามมื้อก็สิไปจับงัวฝูง ได้จับงัวฝูงอีก ได้งัวนมมาหลายโตอยู่ครับมื้อนี้ ชุดนี้เป็นงัวตัวผู้ครับ ราคาก็พอฟังครับคะแนนเบาหวิวชุดนี้ ตามราคาท้องตลาดเพิ่นนะครับ ราคาเบาๆชุดนี้ก็ประมาณจักบ่แพงนะครับ ประมาณจักยี่สิบกว่าคะแนนนี่นะครับยี่สิบกว่าคะแนนหน่อยๆนี่ก็เป็นแม่ลูก เป็นนางเป็นตะกอลงมานำกันครับ ราคาก็เบาๆครับชุดแดงๆก็ประมาณสิบกว่าคะแนนน้อยๆครับ ประมาณสิบสอง สิบสามคะแนนนี่ประมาณนี้นะครับ มีแม่ลูกพร้อม แม่ลูกดำก็ที่ว่าเห็นนี่ก็ลูกมันตัวน้อยๆที่ยืนอยู่ห่างกับสีแดงตัวผู้ครับ แม่นี่ก็ประมาณยี่สิบห้าคะแนน อันนี้นายฮ้อยแม่งมาคัดเอางัวฝูงเพิ่นเด้อครับ เพิ่นขายแยกตัวกำลังย่างเลาะเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นสิขายตัวใดเพิ่นสิชี้ตัวให้เบิ่งว่าสิขายตัวใดแน่ เจ้าของเพิ่นกำลังติดต้อนมาให้เบิ่งอยู่คัดเอาสองฝูงติดเด้อครับใกล้ๆกันเนี่ย เคยซื้อเพิ่นอยู่เรื่อยครับ ตอนนี้เพิ่นย้ายหนีน้ำขึ้นมาตะเคียนขึ้นมาหากินต่อกระสังทั้งเทิงผิดแล้วครับ ตอนนี้แล้งแล้วเอางัวเข้าคอกนายฮ้อยแม่งก็มาเบิ่งครับ เพิ่นสิคัดขายจากสองสามโตว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นงัวตะกอว่าซั่นเพิ่นกำลังได้ต้อนมาให้เบิ่งอยู่ ครับได้กันครับพี่น้อง ราคาเบาบิวเด้อ งัวประมาณน่องหนึงก็ แต่บ่ค่อยอ้วนปานใดก็ สิบ สิบกว่าคะแนนครับสิบสาม สิบสี่คะแนนนี่นะครับ มืดที่คือเก่ามื้อเนี่ย วนไปวนมาก็มืดอีกแล้วจับงัวเข้าบ้าน ช่วงประมาณกับ แลงจักหน่อยครับประมาณทุ่มสองทุ่มนี่นะครับ รอบแลงครับเก็บ งัวนม งัวนมอ้วนๆครับ คะแนนก็บ่ปานใดดอก ระยะ ซ้ำผู้นี้สองตัวนี่ก็คะแนนก็อยู่ประมาณ สองตัวก็สี่สิบกว่าคะแนนนะครับสี่สิบห้า สี่สิบหกคะแนนนี่นะประมาณนี้นะครับเนี่ย ปิดท้ายด้วยลูกผสมยุโรปครับบักด่างเสียบักลายเสียครับมาอีกแล้วครับ นี่ก็ยี่สิบห้าคะแนนครับพี่น้องสูง ใหญ่หลายแล้วล่ะ ปิดท้ายด้วยลูกผสมยุโรปครับชาโลเล่ ลูกผสมตัวนี้ก็ราคาคะแนนเบาๆนะครับ อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าคะแนนครับนายฮ้อยเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อว่านายฮ้อยเม่งคลิปใหม่นายฮ้อยเม่งที่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังให้เบิ่งครับผมสวัสดีครับ